แล้วบอก สาวกซุมๆครับวันนี้เรามีของดีมาให้ทุกคนนะครับราคาถูกมากรถสวยมากไม่ไม่ถึงแสนนะครับอ่ะเริ่มกันด้วยคันนี้ก็คือ Mazda สาม Hatchback ห้าประตูนะครับเป็นสีพิเศษเป็นตัวท็อป เอส พี นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด รถมือเดียวเจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับประวัติซ่อมศูนย์ตลอดล่าสุดที่เข้าไปซ่อมศูนย์ก็เมื่อ ประมาณเดือนสี่นะครับผมให้ดู book service นะครับอ่ะดูภายนอกรถก่อน รถเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับคานเดิมน็อตเดิมไม่ขยับให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นรอยหน่อยหนึ่งนะครับสียู่ก็คือว่ามันเตี้ยใช่ครับพอเตี้ยแล้วมันไปคูดกับ ฟุตบาทแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยย่นแต่ไม่เป็นไรนะครับคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งแต่เราซ่อมให้ที่เรายังไม่เก็บให้เพราะว่าอยากให้มาเห็นแบบแห้งๆเลยรถแบบแห้งๆหน้ารถนะครับก็มีรอยหินบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าอยากให้เก็บให้ก็แจ้งได้นะครับเดี๋ยวเราเก็บให้ ล้อแม็กขอบสิบแปด ยางยังเต็มปีอะไรวะขอดูปีก่อน เฮ้ย ยางปีสองพันยี่สิบสี่ยางปีนี้ครับ สัปดาห์ที่เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยางใหม่มิชลินขอบสิบแปด ชุดนี้ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่นะน่าจะหลายหมื่น เส้นหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดพันน่าจะได้นะครับ ฝั่งนี้สวยสีเดิม เดิมๆนะครับอ่าให้มาดูข้างใน เนี่ย หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับหัวน็อตไม่เคยถอด เป๊ะเป๊ะเนียนเนียนไม่มีคราบสี ใสๆ นี่ ดูใสๆนะครับไม่เคยมีรอยแกะนะครับ เราดูกันอย่างนี้นะครับ บอดี้บางๆสวยๆอ่ะ ดูตะเข็บนะครับ เดิมกิ๊บกิ๊บอันนี้ของเดิมนะครับนี่กิ๊บดูเม็ดอาร์ตดูเม็ดอาร์ต เป๊ะ เป๊ะ เรารีวิวกันแบบ เรียวๆนะครับจักๆเลยไม่มีงานเตรียม คันนี้เอาเข้ามานะครับผมล้างเก็บขัดสีทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเพราะมีหน่อยนึง ตรงนี้กระจกเนี่ย เป็นรอยเหมือนโดนอะไรหล่นใส่อ่ะ หน่อยนึงนะครับแต่ตรงนี้เหมือนเดิมครับที่ไม่ซ่อมเพราะอยากให้มาเห็นรถแต่ถ้าลูกค้าอยากซ่อมนะครับอยากเปลี่ยนเราจัดการให้มีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ไปดูข้างหลังกัน ก็ดูเบาะหลังก่อน เบาะหลังเนียนสะอาดไม่มีพับไม่มีขาดไม่มียู่นะครับแสดงว่ารถคนรถคันนี้ใช้ ขับเป็นหลักไม่ได้ใช้บรรทุกนะครับมีสปอยเลอร์หลัง นี่ หลังเดิมๆนะครับเนี่ยดูดินี่คือจุดที่สังเกตนะครับ พลาสติกเนี้ยมันซื้อมาติดไม่ได้ มันไม่เนียนนี่คือของเดิมของเดิม เขาเรียกว่าถ้าเป็นพักเขาเรียกว่าจุดซื้อจุดขายนะครับนี่จุดซื้อจุดขาย เดิมเดิมเดิมๆนะครับ แต่เก็บเดิมคมคม อ๋อตัวนี้เป็นแบบปิดเนาะ ป้ายทะเบียนถอดไว้เพราะว่าผมทำความสะอาดนะครับ อ่าฟิล์มดำแปดสิบ สาม เอ็ม โหได้ยางใหม่ด้วย ดูข้างหลังสิ คมสวยสะอาดครับไม่มีขาด ไม่มียู่ รถบ้านแท้ๆรถบ้านแท้ๆนี่ใบเสร็จอะไรวะ เพิ่งเห็น โอ้ใบเสร็จค่าท่อ ใบเสร็จค่าท่อ โอเค อ๋อเปลี่ยนร้านร้านนี้ด้วยร้านดังครับ ท่อ HKS ครับ ค่าท่อหมื่นเก้าครับ ค่าท่อหมื่นเก้านี่ใบเสร็จเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เพิ่งเจอใบเสร็จ อ่ะมา ลำโพงโบสนะครับตัว เอส พี พิเศษ เนี่ยสวยๆแห้งๆคมๆเลยทีนี้ให้มาดู ดูตัวรถแล้วนะมาดูเอกสาร อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ ประกันชั้นหนึ่งนะครับ มี ประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งนี่ ประกันชั้นหนึ่งจะหมดเมื่อ สามสิบเดือนหนึ่งปีหกแปดคือปีหน้านะครับ ค่าเบี้ยประกันนะครับเบี้ยประกันอยู่ที่เอ่อเมื่อกี้ผมดูอยู่นะ เบี้ยประกันมันสองหมื่นกว่าบาทแต่ว่าลูกค้าประวัติดีก็ได้ส่วนลด เหลือหมื่นกว่าบาท นะครับเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ไหนว่า เบี้ยประกันหมื่นเจ็ดนะครับ ในใบเสนอราคาเนี่ยเขาเสนอมาสองหมื่นกว่าบาทแต่ว่าลูกค้าประวัติดีนะครับก็เลยได้ส่วนลดเหลือหมื่นกว่าบาท ก็ ให้ไปด้วย นะครับ หรือถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ ต้องมาดูครับว่าไฟแนนซ์ขอให้เราทำประกันใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเงื่อนไขที่เรามาคุยกันถ้าซื้อไฟแนนซ์นะแต่ถ้าซื้อสดก็จบครับ ง่าย โอนได้เลย อันนี้คือ book service book service อ๋อในซ่อมบำรุง รถของเราอ่ะเราชอบรถที่เป็นมี book service ของศูนย์ นะครับ ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับน้ำมันเครื่องแหวนกรองน้ำยาล้างหัวฉีด ถ่วงล้อ ซอฟต์แวร์ เอ็ม อาร์ ซี ดี นี่ เปลี่ยนตลอด ครั้งล่าสุดที่เข้านะครับ นี่สิบเก้าเดือนสามปีหกเจ็ด ล่าสุดนะครับ ครั้งล่าสุด สลับล้อถ่วงยาง สวัสดีครับพี่ อ่ะแต่ถ้ามีงานซ่อมนะครับนี่ให้ดูตัวนี้ งานซ่อมก็คือคันนี้มันเก็บงานมาหมดแล้ว นี่ ชุดสเกิร์ต piano black กระจกมองข้างกระจกมองข้างพังกระจกมองข้างพับกลางไม่สุด มีเสียงแก๊กๆเนี่ยเขาทำลูกรอกเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องละ ชุดซ่อมกระจกซ้ายขวาเนี่ยมาสด้าเนี่ย ไอตัวกระจกที่มันเวลาเรากดพับปิดเปิด เฟืองมันชอบแตกนี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ต้องทำละ เรา เน้นรถสวยแล้วก็ service ศูนย์ครับ เขามีประกันชั้นหนึ่งอีก คันนี้สนนราคา ไม่แพงครับถูกกว่าตลาดแน่นอนตลาดขายกันรุ่นนี้ปีนี้นะครับไม่บวกลบประมาณนี้นะครับขายกันอยู่หกแสนกว่าผมขายแค่ห้าเก้าเก้านะครับห้าเก้าเก้า เท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มถ้าคุณเครดิตดีนะครับเรื่องไฟแนนซ์ มาคุยกันว่า จะทำยังไงให้ดันเคสได้แต่ถ้าซื้อสดเรื่องราคามาว่ากันครับว่าอยากได้เท่าไหร่พร้อมจบเท่าไหร่ยังไงก็ถ้าขายได้ ผมขายอยู่แล้วครับดูแลดีเต็มที่ ไป เนี่ย